ดูวิธีแก้วิธีกันนะครับเนี่ยแก้ลูกนี้ทำได้ดีมากนะครับเพชรอ่าวไทย ถูกจับขาแล้ว ต่างคนต่างสวนหมัดกันครับแลกกันคนละหมัด หมัดนี้โดนนะครับดู super slow ครับปั้งเข้าครับ โดนกรามนะครับมีอาการเซเล็กๆจังหวะวาดแข้งครับ แล้วเนี่ยครับ
ทั้งคู่ตั้งใจบรรจงครับเจาะยางครับคืนมา คนละ โอ้ยบวกหมัดครับ
หมัดสวน
มา หนักๆเน้นๆมาแล้วครับยกนี้ ก็ 100% แล้วครับ พลังของอาวุธที่แรกเท่าไหร่ครับฟ้าสยามนี่ฮะ มวยหมัดนาทีทอง1 2 3นี่ต้องงัดออกมาช้าโอ้วงในคีบคอเลยฟ้าสยาม
เริ่มตีได้แล้วครับ
คีบเลยครับคีบสู้แก้มาได้ครับแก้มาได้ยังตีไม่ได้ทั้งคู่
จับได้ยัง
ต่อยหมัดครับ
ตี
ตีได้หนึ่งทีครับเพชรอ่าวไทยโอ้ลูก
มีศอกเสริมด้วยครับ โอ้เล่นล่างขึ้นบนเลยครับ
โอ้โหแล้วครับจับบนก็จับล่างครับจับบนก็จับล่าง
ดันไม่ไปครับ ฟ้าสยามพยายาม
ขับเคี่ยวกันด้วยจังหวะวงนอกครับเตะกระต่อย ตีแล้วจังหวะเข้าในครับ มีศอกแจมด้วยครับเพชรอ่าวไทย หลวงเอา ไม่หยุดแล้วครับคนละที
แล้วมีมา
พลิกเหลี่ยมอ้าว
โอ้ยเขี่ยไง
ปัดเลยครับ
นี่ฮะ
หมดยก3ครับเดี๋ยวตามกันต่อยก4
ครับชิดพร้อมกันเอา
แรง
แข้งซ้ายของฟ้าสยาม
ใส่แล้ว วาง
ซ้ายไปซ้ายมันไปสองดอกครับโอ้โหเลยจังหวะเตะเริ่มสปีดแข่งแล้วฮะ
เตะแล้วถีบแทง
ก้าวเข้าไปเสียบตรงใน
เปิดแรงนะครับเปิดได้แรงครับโดยเบิ้ลซ้ายไป 2-3 ที
ขวางบนครับ
ดูในครับ
มาดุเลยครับฟ้าสยามเปิดเกมยกที่4
วงในขวางบน นี่ฮะยกและเตะเลยครับคืนเหมือนกันเพชรอ่าวไทย
ดันแล้วแทงได้ไหม
วงในครับ
กดมาแล้วเหน็บนะครับ เขาไม่แรงนักครับ
ดัน พลิกเลี่ยมออกไปโอ้โหวันนี้คิดพร้อมกันครับ
หมัดแน่นแน่น
เตะหลุดครับโดนหนึ่งที โอ้พลิกเหลี่ยมล้มอยู่ข้างล่างครับเพชรอ่าวไทย
จังหวะพลิกนะครับ ฟ้าสยามใช้ความเร็วครับพลิกมาอยู่ข้างบน
อ้าวพลิกอีกครับ พลิกไม่ไปครับ ลูกนี้ฝืนเลยฮะไม่พลิกหลายยกที่สี่ ยังเบียดยังขับเคี่ยวกันอยู่ครับ ที่10แล้วครับคู่นี้ยกที่5ยกสุดท้ายแล้วฮะ อุ้มใต้ปีกอุ้มใต้ปีกแล้วตีกันไว้ก็ของเกมไปโอ้โหดอกนี้ครับมอนยันหลัก
โอ้ย
โอ้
โอ้สวยครับ
ไม่ทันระวังตัวด้วยนะครับ
นี่ฮะ โอ้ทำให้
โอ้เดินเข้ามา
นี่ครับหมัดกดดันไปก่อนวงในเพชรอ่าวไทยตีไม่ได้เหมือนกันฟ้าสยามกับในนี่กินกันไม่ลงครับ
มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับขณะนี้ครับเพชรอ่าวไทย
ไม่กล้าแล้วตอนนี้ทางด้านฟ้าสยามดักเสียบแล้วขึ้นบนเลยทีนี้ โอ้ลำดับที่3 นี่ครับโอ้เตะโชว์เลย
ที่ 3 นี่ได้ไป 150,000 ครับส่วน
เบิ้ลซ้ายหน้านิ่งเหมือนกัน
จบแล้วนะครับ คู่ชิงที่3ครับมาดูท่าทางของฟ้าสยามมั่นใจแล้วนะครับ
ครับฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ครับ
ครับ รับเงินรางวัลเลยนะครับสำหรับผู้ชนะ รางวัลในนอกไม่ใช่เงินรางวัลของมวยรอบนะครับเงินรางวัลของ มวยไทย7สีครับ